และที่ทุกคนเห็นอยู่ใน intro นี้นะคะ แน่นอนว่าวันนี้แจนจะมารีวิวหูฟังตัวใหม่จาก JBL ทั้ง สอง ตัวเลยค่ะ จะบอกก่อนเลยนะคะว่าเท่าที่ลองมาทั้ง สอง ตัวเนี่ย ทั้งเท่และมีสไตล์แบบคนละ feel เลยทุกคน ตัวแรกของแจนก็คือ JBL Tour Pro สอง นะคะ นี่คือหูฟัง In-ear ที่ตัวเคสมีหน้าจอแบบนี้นะคะ ตัวแรกเลยของโลกนะคะ พี่ซีถ่ายลง TikTok ไปบอกได้เลยว่าคนสนใจกันเยอะมากๆ
ใครมันจะไปคิดว่าหูฟังมันจะต้องมีจอล่ะคะ หรือว่ายุคนี้เป็นยุคของการเอาจอใส่ลงไปในเคส
วันนี้ค่ะ จัดเต็มรีวิวให้ดูเลยว่ามันน่าสนใจยังไงนะคะ ส่วนตัวที่ สอง นี้ค่ะ นี่ Tour วัน เอ็ม ทู นะคะ เป็นหูฟัง headphone ที่ให้คุณภาพเสียง แล้วก็ระบบตัดเสียงที่ดีเยี่ยมมาก ๆ เลยนะคะ จริง ๆ ส่วนตัวแอบชอบใช้หูฟังแบบนี้นะ เวลาทำงานหรือว่าเวลาขึ้นเครื่องบิน เพราะว่ามันครอบแบบดีพอสมควรเลยค่ะ เอาเป็นว่าจันขอเริ่มต้นที่ตัวเล็กก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จันรู้สึกว่ามันน่ารักดีมันเท่ มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ต้นปี JBL ได้นำเสนอเทคโนโลยีตัวนี้ผ่านงาน ซี อี เอส ใช่ไหมคะจันเลยตั้งตารอมาว่าของจริงจะมาอยู่ในมือจันเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็พอได้ลองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งอยู่นะ ตัวหน้าจอเนี้ยอาจจะยังไม่ได้ทำประสิทธิภาพได้เต็มอย่างที่เราต้องการ แต่ถือว่าเป็นตัวเคสที่มีจอตัวแรกที่แบบเออมันมันมีฟังก์ชันให้เราเล่น มันมีลูกเล่นนะคะ มันไม่เหมือนตัวอื่นดีนะคะ ตัวหูฟังตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ออกมาปุ๊บ มันเป็นหูฟังแบบ in ear ในกล่องก็คือเหมือนเดิม มีจุกหูฟังมาให้ สอง อัน แล้วจะให้เขาให้กี่อันนะ <laughs> แล้วก็ในกล่องเขาก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะคะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของตัวนี้อย่างที่บอกเลยมันก็คือเป็นหูฟังที่มี Smart Case นะคะ ตัวแรกของโลก คือจริงๆนะคะ ตัวเคสพอมีจอเนี่ยมันเด่นอยู่แล้วแหละ มันดูแบบแปลกๆคนเราถือเคสมาแล้วแบบ เอ้ย มาทำอะไร ตัวนี้เขามีหน้าจอให้เราสั่งการได้หมดเลย มีไว้ทำอะไรบ้างใช่ไหมคะ มันช่วยให้เราสามารถใช้งานหูฟังได้ไหลลื่น อย่างตอนเราทำงานเนี่ยไม่อยากหยิบมือถือขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็สามารถกดเลื่อนได้เลยจากตัวเคส จอตัวนี้นะคะ กว้าง หนึ่งจุดสี่ห้า นิ้ว แจนคิดว่าขนาดนี้มันพอดีไม่ได้เล็กเกินไป สามารถใช้นิ้ว control ได้ค่อนข้างสบายเลยค่ะ ถามว่าตรงหน้าจอนะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างใช่ไหมเดี๋ยวแจนจะลองให้ดูเลย ปลดล็อกก่อนเลยอย่างแรก ฟึบ แล้วก็หยิบหูฟังขึ้นมาใส่ก่อน เรียบร้อย ใส่สองหูเลย ปึ๊บ แล้วก็จะสามารถกด play ได้นะคะ แล้วก็กดเพลงต่อไปได้ กดหยุดได้ แล้วก็ที่สำคัญนะ มันก็จะสามารถกดลดเสียงได้ เพิ่มเสียงได้ ต่อมานะคะ มันสามารถปรับโหมดได้ด้วยว่าคุณอยากฟังโหมดแบบไหนใช่ไหมอันนี้คือ ambient sound อ่ะ อันนี้คือตัดเสียงรบกวน ฟังเสียงรอบข้าง อันนี้ก็คือ talk through นะคะ ก็สมมติว่าเป็นโหมดสำหรับการฟัง เราก็จะได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น อันนี้เหมือน transparency เลยค่ะทุกคน แต่ละอันก็จะได้ยินที่แตกต่างกันชัดเจนเลย สมมติว่าแจนเปิดอันนี้อยู่ talk through นะ แจนก็จะได้ยินเสียงตัวเองชัดมากๆ แต่ถ้าสมมติว่าเปิดอันเนี้ย ambient aware นะคะ ก็คืออยู่ในโหมดแบบ off อะแบบมันเงียบนะ แต่ว่าเป็นเงียบแบบปกติอะส่วนอันนี้ค่ะ active noise cancelling ก็คือตัดเสียงรบกวน ตอนนี้คือเงียบเงียบกริบ ต่อมานะคะสามารถปรับ Equalizer ได้ด้วย อย่างสมมติว่าคุณชอบฟังเพลงแบบสตูดิโอฟังเพลงแจ๊สนะคะ ก็จะสามารถเลือกได้ อันนี้ก็จะมีคลับนะคะ มีเบสนะคะ มี vocal ก็คือเน้นเสียงร้องนะคะ มี สตูดิโอก็สามารถเลือกได้ว่าคุณชอบแบบไหนก็ตั้งค่าให้เป็นแบบนั้นได้เลย ส่วนแจนจะชอบแบบสตูดิโอก็จะตั้งไว้แบบนี้ก่อนละกัน อันต่อมาค่ะคือการตั้งเวลานะคะ การตั้งเวลาเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เหมาะสำหรับเวลาเราไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ บางทีเราหยิบเคสขึ้นมาเราก็สามารถตั้งนาฬิกาได้เลยว่าเราต้องการเล่นกี่นาทีอย่างนี้ เผื่อแบบไม่ได้อยากหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา หรือบางทีเราฟังเพลงเวลาทำงานเงี้ยเราก็สามารถเอาตัวเนี้ยตั้งเป็นนาฬิกาให้เราได้เลยค่ะ ก็ไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมา ก็ถือว่าสะดวกดีเหมือนกันนะคะ โหมดต่อมานะคะก็คือการเลือกของ Spatial Sound นะคะ คือเหมือนกับการที่เรารู้ว่าเรากำลังเสพคอนเทนต์แบบไหนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเสพหนังเสพเพลงหรือว่าเสพเกมใช่ไหมคะเราก็จะสามารถปรับให้เสียงเนี่ยเข้ากับคอนเทนต์ที่เราดูอยู่เลยค่ะ ต่อมาค่ะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการปรับหน้าจอนะคะ ความสว่างก็มีให้เลือกตั้งแต่กลางต่ำแล้วก็สูงค่ะ แล้วแต่ว่าคุณอยู่ในที่ไหน ถ้าคุณอยู่ในที่มืดๆเนี่ยคุณก็อาจจะเลือกต่ำไว้ก็ได้แสงจะได้ไม่แสบตานะคะ แต่ว่าถ้าอยากเห็นชัดๆก็เลือก high ไว้ก็ได้เหมือนกันค่ะ และอีกอันนึงอันนี้คือชอบมากๆเลย คือเราสามารถเปลี่ยนตัว wallpaper ได้ด้วยนะคะ ก็นี่อย่างเมื่อกี้ใช่ไหม ก็จะเห็นเป็นรูปตัวเอง ดังนั้นคุณก็จะสามารถ custom wallpaper ได้หมดเลย แจนก็ตั้งเป็นหน้าแจนไว้นะคะ ถ้าใครมีนักร้องในดวงใจก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะ ต่อมานะคะก็คือโหมด voice aware นะคะ คุณก็จะสามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะตั้งค่าให้มันต่ำกลางหรือว่าสูงนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือ auto play and pause ค่ะ คุณก็ตั้งได้เลยว่าคุณอยากให้มัน auto play ไหมนะคะ แล้วก็ต่อมาตรงนี้ที่มันเด้งขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ยก็คือ notification ค่ะ เนื่องจากแจนเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของแจนนะ ดังนั้นพอ message ขึ้นมาหรือว่ามีอะไรเด้งขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้ตลอดเวลาเลย และที่สำคัญนะคะ มันจะสามารถเลือกได้เห็นไหมว่ามันมี message preview ก็คือมันจะเห็นเลยว่ามันมี message ขึ้นมาว่าอะไรนะคะ แต่ถ้าไม่อยากให้ใครเห็นก็สามารถกดปิดได้นะคะ แล้วแต่เลย โหมดต่อมาค่ะก็คือโหมดที่ชื่อว่า Find My Buds นะคะ ก็คือการตามหาหูฟัง ก็สมมติว่าบางทีเนี่ยเราถอดหูฟังไว้ใช่ปะแล้วก็อุ๊บทำหายไป ตอนนี้มีแค่หูขวา แล้วก็กดได้ให้หูซ้ายหา เสียงดังมากดีมากทุกคน ต่อมาก็คือ flashlight ค่ะ ก็คือการเปิดไฟฉายนี่ ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ช่วยมากขนาดนั้น แต่ก็มีแสงสว่างนำทางให้คุณในเวลาที่มันมืดมิดนะคะ ตัวเคสนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ตั้งค่าต่างๆนะ มันยังสามารถรับสายมือถือได้ด้วยอ่ะนี่นะคะ เวลาคนโทรเข้ามาก็สามารถกดรับสายได้เลยนะคะ แล้วก็คุยได้เลย นี่นะคะก็กดได้ทุกอย่างเลย และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ที่หน้าจอตรงนี้สามารถทำงานได้ แต่ถ้าคุณอยากตั้งค่าอะไรเพิ่มเติม เขาจะมีตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า JBL Headphone นะคะ ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้ในตรงนี้เลย ถามว่าแตกต่างกันไหมกับการที่เราสามารถปรับบนแอปพลิเคชันได้ จริงๆ ต้องบอกว่าการที่ปรับบนแอปพลิเคชันได้เนี่ย มันสามารถปรับอะไรได้เยอะขึ้นมากกว่าตัวเคสนะคะอ่ะอย่างตรงนี้นะ เราก็จะเห็นในสถานะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะหน้าจอตรงนี้คุณก็จะเห็นสถานะของแบตเตอรี่เหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้ก็มาดูว่า ambient sound control อ่ะเปิดใช่ไหมแล้วก็เลือกโหมดได้นะคะแล้วก็จะสามารถ custom ได้นะคะ ก็สามารถ customize ได้มากขึ้นนั่นเอง อันนี้ ambient aware นะคะ อยาก aware มากแค่ไหนคุณก็สามารถเลือก step ได้นะคะ และตัวนี้นะคะก็จะมี personify นะคะ สองจุดศูนย์ ที่เป็นเทคโนโลยีของ JBL เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้มันจะช่วยปรับเสียงให้เข้ากับหูเราด้วยค่ะ นี่นะคะก็เข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปทำแบบทดสอบนะคะว่าเราเป็นยังไงก็กรอกเข้าไปนะคะ แล้วกด next ปุ๊บอันนี้นะคะก็จะเป็นการทดสอบเสียงนะคะ เขาก็จะให้เรากดแช่ตรงนี้ไว้ในหูเนี่ย ก็จะมีเสียงออกมา เขาบอกว่าให้เราปล่อยหลังจากที่เราไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว มา อันต่อไปนะคะ มันเป็นเสียงนกกันทุกคนที่ได้ยินอยู่ในหูอะ นี่มันก็จะทำแบบนี้ขึ้นมาเป็นรูปแบบผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ นี่ก็เป็นเสียงแบบตอนแรก เสียงนี้จะทุ้มๆเบาๆ แต่พอเปิดปุ๊บ มีความดังขึ้นมานิดนึง โอเค เรียบร้อยก็ทำเท่านี้ แล้วก็สามารถตรงนี้นะคะ ก็ปรับ Equalizer ได้เหมือนกันนะคะ Studio หรือว่าเป็น Club หรือว่าจะเป็น Bass นะคะ ก็เลือกได้หมดเลย หรือว่าจะมาปรับเอง ตั้งค่าเองตามที่เราอยากได้ก็ได้นะคะ คุณก็ปรับเอา แต่ว่าแจนไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้ อย่าไปเล่นเลย ก็เอาเป็นเสียง vocal แล้วกัน นักร้องเนาะ ต่อมา Spatial Sound ก็สามารถทำได้ แต่ตรงนี้มันจะสามารถกด Preserve Setting ได้นะคะ ก็คืออันที่ให้มันแบบ switch อัตโนมัตินะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ตัวแอปพลิเคชันทำได้มากขึ้นก็คือตัว gesture นะคะ ก็คือการตั้งค่าของการกดที่ตัวก้านหูฟังนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ให้มันมีคำสั่งอะไร สมมุติว่าตอนนี้จะเลือกอยู่ที่ด้านซ้ายนะ การ tap หนึ่งครั้งนะคะ ต้องการให้มันเกิดอะไรขึ้น เช่น tap หนึ่งครั้ง เปิด noise cancellation เปิด ambient aware หรือว่าปิดนะคะ การ double tap ตึกตึกก็คือการเปิดเอ่อ talk through นะคะ นี่สำหรับหูด้านซ้ายเนาะ ส่วนด้านขวาเราก็จะเป็นการกดหนึ่งครั้งเพื่อ play กับ pause สองครั้งเพื่อเพลงต่อไป สาม ครั้งก็คือเพลงก่อนหน้า หรือว่ากดค้างไว้นะคะ มันก็เป็นการเรียก Siri เข้ามาทำงาน อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าที่คุณสามารถตั้งค่าได้ให้เหมาะกับการใช้งานของคุณนะคะ นี่ การโทรศัพท์ก็เหมือนกัน สามารถทำได้ว่าอันเนี้ยก็กดจึ๊กจึ๊กสองครั้งเป็นรับรับสาย จึ๊กจึ๊กสองครั้งก็คือวางสายได้เลยนะคะ หรือถ้าสมมติว่าอยากตัดสายทิ้งนะคะ ก็สามารถกดแช่ไว้ได้เลย อ่า ตัวนี้ gesture และอีกอย่างหนึ่งที่ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้มันสามารถทำได้นะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเลือก wallpaper นี่เห็นไหม ให้เข้ามาที่ smart case setting นะคะ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีหน้าจอให้เลือกนะคะ ก็เลือกได้ว่าจะเอาทิ้งแบบ screen saver ไว้นานแค่ไหนนะคะ notification message ให้ขึ้นไหม หรือว่าอยากให้แบบมันตั้งค่าเป็นรูปของตัวเองเนี่ย จันก็จะมีรูปของตัวเองสองรูป รูปนี้ หรือว่า จะเป็นรูปนี้อ่ะก็เลือกได้ หรือถ้าไม่ชอบเลยก็สามารถเลือกจากอัลบั้มได้นะคะ ก็เลือกมาสมมติว่าเดี๋ยวจะเลือกให้ดูอีกรูปหนึ่งโอเค นี่เลือกไว้ได้เลยค่ะ เรียบร้อย เราก็จะอัปโหลดให้นะคะ ก็รอให้มันโหลดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างก็จะมาอยู่ในนี้นะคะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ขณะอัปโหลดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะถามว่าพอมีจอแบบนี้แล้วเนี่ยมันใช้งานสะดวกขึ้นไหม แล้วมันก็สะดวกกว่ามือถือจริงหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวจันจะตอบตรงๆเลยนะ รู้สึกว่ามันสะดวกแค่บางกรณีเท่านั้น อย่างเช่น บางทีเนี่ยเรามีโทรศัพท์มือถือที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยพกมือถือใส่ในกระเป๋ากางเกงใช่ไหมเราก็จะใส่มือถือไว้ในกระเป๋าหิ้วของเรา แต่ว่าเคยเห็นป่ะเดี๋ยวนี้กระเป๋าอ่ะเขาชอบทำใบเล็กๆออกมา เราก็จะใส่หูฟังไว้ใช่ไหมเราก็จะชอบห้อยหูฟังไว้ที่คอเราหรือว่าห้อยอย่างเงี้ยเคสมันอ่ะก็จะใกล้ตัวเราอยู่ตลอดเวลา การที่หยิบเคสขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะ control ได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือบางทีเราฟังเพลงแล้วก็วางเคสบนโต๊ะมือถือยังอยู่ในกระเป๋าอยู่ตัวนี้มันก็จะสามารถทำงานได้ ก็ถือว่าสะดวกเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าแบบจริงๆแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ชอบแบบกดเคสอยากจะกดในหูก็สามารถทำได้เหมือนกัน ส่วนตัวแจน แจนเป็นคนที่ใส่หูฟังแล้วไม่ค่อยชอบ control ผ่านหูฟัง เป็นคนที่ชอบ control กับปุ่มอะคือเหมือนแบบพอมีจอแล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่นนะ จุดเด่นดีๆเลยคือมันมันมีความน่ารักอะของการที่เราได้ใส่ wallpaper ได้นะคะ เอาละค่ะ มาพูดถึงคุณภาพเสียงกันบ้างดีกว่านะคะ แค่ชื่อว่า JBL เนี่ยก็รับประกันได้ส่วนหนึ่งแล้วแหละว่าเป็นหูฟังที่มีคุณภาพนะคะ ตัวนี้พอแจนใส่ปุ๊บเนี่ยการตัดเสียงรอบข้างถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย ตอนที่ใส่ฟังเพลงนะ ตอนเช้าชอบใส่หูฟัง แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย เป่าผมไปด้วย ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเค เสียงเพลงได้ยินครบทุกเครื่องดนตรี โดยเฉพาะเสียงเบสมีความทุ้มแล้วก็กลมกล่อมอยู่พอสมควรเลยค่ะ มันสามารถปรับตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะในการที่มีหูฟังที่มีจอแล้วก็ฟังเพลงในคุณภาพที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลย แต่ว่านะคะเรื่องของไมโครโฟนนะคะเขาก็ให้มาทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะคะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เสียงรอบข้างดังเนี่ยแล้วเราก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ มันก็ถือว่าช่วยได้ดีนะในการลดเสียงรอบข้างให้ได้นะคะ ก็ลองดูกันว่าใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวแจนเนี่ยจะลองทดสอบกับน้องนะ โดยการที่โทรไปหาน้องในบรรยากาศเสียงที่ดังๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแจนจะเป่าผมอยู่แล้วกัน แล้วก็โทรหาน้องเลย โอเค ลองโทรเลย
สวัสดีค่ะพี่แจน
ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่ทีน
กำลังเล่นมือถือเรื่อยๆค่ะพี่
พี่อะอยากให้ลองช่วยฟังอะไรหน่อยได้เปล่า
ได้เลยค่ะ
โอเคพี่อะกำลังเป่าผมอยู่
ได้ยินเปล่า
เสียงเป่าผมพี่เหรอคะ ไม่นะพี่ได้หนูได้ยินแค่เสียงพูดของพี่เลยค่ะไม่มีเสียงลมเสียงใดประผมอะไรเลย
ได้ยินแค่เสียงพูดของแจนอย่างเดียว
ใช่
ตอนนี้เสียงของผมค่อนข้างดังมากเลยนะ
ใช่แต่ว่ามันอาจจะมีเสียงอุดอู้นิดนึงพี่แต่ว่าฟังฟังรู้เรื่องว่าพี่กำลังพูดว่าอะไรค่ะ
โอเคกู work อยู่เนี่ย
สามารถได้ยินได้ชัดแจ๋วเลยค่ะ เวลาทำตอนเช้าตื่นมา แต่งหน้าทำผมก็สามารถใส่หูฟังแล้วก็ทำผมไปด้วยได้แล้วค่ะ ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะ น้องก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงไดร์เป่าผมแจนเลยนะคะ ก็โอเค แต่ส่วนมากแจนจะใช้ฟังเพลงซะส่วนมาก ไม่ค่อยได้คุยโทรศัพท์ผ่านหูฟังสักเท่าไหร่นะคะ เชื่อว่ารุ่นต่อไปที่เป็น Smart Case ที่มีจอเนี่ย อย่างหนึ่งที่อยากเห็นจาก JBL เลยนะ อยากให้ไซส์หูฟังเนี่ยมันเริ่มเล็กลง แต่ว่าตัวนี้ก็เริ่มโอเคแล้วล่ะค่ะ เป็นตัวแรกที่มีจอก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ถ้าเล็กลงอีกหน่อยนี่ถือว่าดีมาก มาต่อกันที่อีกตัวค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Tour วัน เอ็ม ทู หูฟัง Headphone ตัวนี้นะคะ ทรงค่อนข้างสวยดูเรียบๆมินิมอลมาก แต่ว่าให้ความ cool ๆอยู่นะคะทุกคน เวลาสวมแล้วนะคะ ไม่ค่อยปวดหูเลยรู้สึกสบายนะคะ มันครอบหูเราไปเลยนะคะ แถมสวมปุ๊บ มันสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกให้ด้วยทันทีนะ ใครที่ชอบเดินทางด้วยเครื่องบิน หรือว่าจำเป็นต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ หรือว่าใครที่ชอบใช้สมาธิในการทำงาน ตัวนี้สามารถช่วยคุณตัดจากโลกภายนอกได้นะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีสมาธิกับสิ่งที่คุณต้องทำมากขึ้นนั่นเองนะคะ หรือเวลาขึ้นเครื่องบินไม่อยากยินเสียงรบกวนก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้สามารถต่อได้ง่ายมากๆ สลับเครื่องได้เร็วสุดๆนะคะ ไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยค่ะ อันนี้นะขอนอกเรื่องนิดนึง ช่วงนี้เห็นทุกคนแบบฮิตแบบ วาย ทู เค ใช่ป่ะ Headphone เนี่ยก็เป็นหนึ่ง accessory เลยที่คุณจะต้องมี ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าพิจารณาอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นหูฟังที่คุณสามารถ tap ได้ด้วย มาพูดถึงเรื่องเสียงของตัวนี้ดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ ขนาด driver เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ มม นะคะ เสียงกลมไม่บาดหู ไมค์เขาให้มาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะคะ ช่วยเรื่องตัดเสียงรอบข้างได้ค่อนข้างดีเลย แถมทำให้เสียงในการโทรเนี่ยดีขึ้นด้วย ได้ยินเสียงคมชัด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน ตัวนี้ก็ค่อนข้างสู้ลมอยู่นะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเท่าที่แจนลองมานะ แล้วยังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ คุณก็แค่ใช้แอปพลิเคชันแอปเดียวกับตัวนี้เลยที่แจนลองเมื่อกี้ก็คือ JBL Headphone นะคะอ่ะมาดูกันดีกว่านะคะ ตัวนี้ JBL Headphone พอเข้ามานะคะ ก็อาจจะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันบ้าง แต่ว่าคุณก็ลองเล่นดูได้เลย มีอะไรที่เหมือนกันอยู่นะคะ ก็ปรับจนกว่าเจอสิ่งที่คุณชอบ เสียงที่คุณที่คุณใช่นะคะ อันนึงที่ถูกใจคนเดินทางอย่างแจงก็คือโหมด Silent Now ค่ะ เมื่อกี้ลองกดเล่นอยู่ Silent Now เนี่ย ก็มันจะทำให้เราสามารถตั้งเวลาได้ว่าเราต้องการงีบบนเครื่องบินหรือต้องการสมาธิเนี่ยนานแค่ไหนนะคะ ก็เพื่อลดเสียงรอบข้าง มันก็จะมีตั้งเวลาให้เรียบร้อยเลยว่า สิบห้า นาที เริ่มตั้งแต่ตอนนี้อ่ะมันก็พอถึงเวลาปุ๊บ มันก็จะเตือนคุณขึ้นมาให้คุณแบบเออตื่นขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่เหมือนกันนะ มันก็ทำให้เราเหมือนแบบไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทุกอย่างจบที่หูฟังได้เลยนะคะ แถมใครที่ไม่อยากสั่งงานแบบกดนะคะ เขาก็ยังสามารถ tap ได้ด้วยนะคะ ก็คือการรองรับการควบคุมแบบเรียกว่า gesture นะคะ ก็เข้ามาตรงนี้เลย gesture เลือกได้เลยว่าเราจะกดฝั่งไหน touch panel นะคะ ก็สามารถกดได้ว่า tap หนึ่งที่ อ่าเพลงก็จะเล่น tap สองที่มันก็จะเป็นเพลงต่อไป สาม ที่เพลงก่อนหน้านะคะ แล้วก็กดค้างไว้ก็จะเป็น Siri นะคะ Siri ก็จะมา ส่วนตัวแจนแจนชอบนะ เพราะบางทีแบบเราชินกับเวลาใส่หูฟังเล็กๆแล้วกดเอาใช่ปะพอใส่หูฟังแบบ headphone แบบเนี้ยมันก็กดได้มันก็ถือว่าดี แต่บางคนบางทีแบบเผลอแบบเอ้ยไปจะจับอะไรเงี้ยพอมันปุ๊บโดนอ่ะมันไปไวมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อที่คุณควรระมัดระวังนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ มาในส่วนของราคากันบ้างดีกว่านะคะ JBL Tour Pro สอง ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าซื้อหูฟังที่มีจอนะ แต่ในช่วง pre-order นะคะเขาจะมีแคมเปญที่จะได้เคสหนังไปด้วยเลย ดังนั้นเคสหนังเนี่ยคุณก็สามารถห้อยคอ ดังนั้น control ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ส่วนตัว JBL Tour วัน เอ็ม ทู ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ ใครกำลังหาหูฟังที่สามารถพกพาได้ น้ำหนักแบบโอเค ไม่หนักมากนะคะ สามารถพับเก็บลงไปในกล่องได้นะคะ พกพาสะดวกนะคะ tap ได้ สามารถตัดเสียงรบกวนได้ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าพิจารณาค่ะ เป็น accessory แต่งตัวก็ได้นะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
Every time I close my eyes.